ดินอินตาทรายได้ไปอยู่ชนบทยากจนในยุคนั้นถอยกลับไปหลายปี และยังไปช่วยเด็กกำพร้าอีกหนึ่งวันประจำสัปดาห์4 ปีเต็มนี่คือชีวิตวัยเด็กผมซึ่งเราอยากใช้ชีวิตให้มีประโยชน์ก็คิดตั้งแต่เด็ก คิดในใจว่าถ้าเราอยากเป็นประโยชน์ต้องมีความรู้ จะรับทุนในที่สุดเรียนสาขาไหน น้องๆอาจจะฟังผมแล้วแปลกใจ ผมเป็นนักเรียนที่อยู่หัวแถวของ น้องๆที่อยู่ในจังหวัดภาคเหนือหลายจังหวัดนี้ก็สามารถลุกขึ้นมาเป็นคนที่มีความสามารถได้ ถ้าเราต้อง คนไทยไปอยู่บนเวทีโลก ได้ทุกคนไม่ใช่ไม่ได้ คนที่เกี่ยวข้องกับสถาบันการสร้างชาติเป็นคนมีความสามารถจำนวนมหาศาลที่เป็นคนดีด้วย น้องๆที่รัก เราไม่จำเป็นต้องร่ำรวย เราก็ไปได้ ถ้าเราเป็น พวกเราทั้งหลายที่ตั้งใจอยากเป็นคนสร้างชาติ คนสี่จังหวัดนี้ไม่เป็นรองที่ใด ขอให้ประเทศเราเจริญรุ่งเรือง คุณครูบาอาจารย์และผอ.โรงเรียนครับ ผมกราบขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีตำแหน่งในบ้านในเมืองในจังหวัดอุ้มชูเยาวชนของเราที่ท่านดูแลด้วยนะครับ ขอขอบคุณ
เจริญวงศ์ศักดิ์ ประธานสถาบันการสร้างชาติ ทาง ท่านรองเสรีทรงศักดิ์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ เมื่อสักครู่เด่นชัย ทางหอการค้าจังหวัดแพร่ ทางผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่านนะคะวันนี้มาค่ะ
ค่ะและขอเรียนเชิญนะคะท่านเสรีทรงศักดิ์นะคะด้านบนเวทีนะคะเพื่อรับของที่ระลึกนะคะจากพวกเรานะคะ ค่ะแล้วก็ท่านต่อไปนะคะดีแท้ค่ะ ค่ะและขอเรียนเชิญนะคะท่านเสรีทรงศักดิ์นะคะด้านบนเวทีนะคะเพื่อรับของที่ระลึกนะคะจากพวกเรานะคะ ค่ะและช่วงลำดับต่อไปนะขอเรียนเชิญนะคะท่านนิคมชุ่ม
ตรงนี้นะครับ1 2 3 1 2 3กล้องนี้นะครับ 1 2 3
ท่าแรกนะคะยิ้มหวานๆนะคะ2 3ค่ะ ค่ะแล้วก็ท่าต่อไปนะคะดีแท้นะคะ หนึ่ง สอง สามค่ะ ต่อไปนะคะดีแท้ แล้วก็ งามแท้นะคะต่อมาแล้วก็จริงแท้นะคะ หนึ่ง